สวัสดีครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้พูดกันถึงนิยามทฤษฎี แล้วก็ไอเดียของอินทิกรัลจำกัดเขต แล้วก็อินทิกรัลไม่จำกัดเขตกันแล้ว ตอนนี้ไปใน EP ต่อๆไปเราจะพูดกันถึงเทคนิคในการหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขตกัน เทคนิคแรกที่เราจะพูดถึง แล้วก็เป็นเทคนิคที่ใช้บ่อยที่สุดคือการแทนค่า ที่ผ่านมาการที่เราจะหาปฏิยานุพันธ์หรือว่าหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขตของฟังก์ชันได้ เราต้องรู้ก่อนว่าอนุพันธ์ของอะไรเท่ากับฟังก์ชันนั้น ซึ่งสำหรับฟังก์ชันที่เราทำได้ก็คือฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ซึ่งมีดังนี้ แต่ว่าสูตรของการหาปฏิยานุพันธ์หรือว่าหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขตของฟังก์ชันในตารางที่เห็นนี้ ไม่ได้บอกเราว่าถ้าเราเจอฟังก์ชันอย่างนี้เราจะทำยังไงดี แต่ถ้าสมมติว่าบังเอิญเรานึกได้ว่าอนุพันธ์ของ sin ของ x ยกกำลัง2บวก1เท่ากับ cos x ยกกำลัง2บวก1คูณกับ 2x ตรงนี้ลอง pause ดูสักครู่แล้วก็เช็คว่าทำไมอันนี้ถึงถูกนะครับ เราก็จะได้ว่า sin x ยกกำลัง2บวก1เป็นปฏิยานุพันธ์1ของ cos x ยกกำลัง2บวก1คูณ 2x เพราะฉะนั้นอินทิกรัลไม่จำกัดเขตของ cos x ยกกำลัง2บวก1คูณ 2x ก็จะเท่ากับ sin x ยกกำลัง2บวก1บวกด้วยค่าคงที่ ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่รู้ล่วงหน้ามาล่ะว่า diff sin x ยกกำลัง2บวก1เท่ากับ cos x ยกกำลัง2บวก1คูณ 2x เราจะหาปฏิยานุพันธ์ของมันได้ยังไง เทคนิคที่เราจะนำมาใช้หาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันที่มีลักษณะแบบนี้ คือเทคนิคที่เรียกว่าการแทนค่า เราอาจจะมองได้ว่าเทคนิคการแทนค่าคือการทำกฎลูกโซ่ย้อนกลับ งั้นเรามาทบทวนกฎลูกโซ่กันก่อนดีกว่า กฎลูกโซ่บอกว่า อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบ อนุพันธ์ของ f ของ gx เท่ากับอนุพันธ์ของ f คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันข้างนอก คิดที่ไส้คิดที่ gx คูณกับอนุพันธ์ของไส้ก็คือ g prime x ยกตัวอย่างเช่นในกรณี sin ของ x ยกกำลัง2บวก1ในที่นี้ฟังก์ชัน f คือฟังก์ชัน sin gx คือ x ยกกำลัง2บวก1 diff sin ของ x ยกกำลัง2บวก1เท่ากับ diff sin ได้ cos คิดที่ไส้คิดที่ x ยกกำลัง2บวก1คูณกับอนุพันธ์ของไส้ diff x ยกกำลัง2บวก1ได้ 2x สังเกตที่บรรทัดที่เป็นกฎลูกโซ่ เราจะเห็นได้ว่า f ของ gx เป็นปฏิยานุพันธ์ของค่าทางขวามือ เพราะฉะนั้นอินทิกรัลไม่จำกัดเขตของค่าทางขวามือ ก็จะเท่ากับ f ของ gx บวกด้วยค่าคงที่ เราเลยได้ว่าอินทิกรัลของ f prime ของ gx คูณกับ g prime x dx เท่ากับ f ของ gx บวกด้วยค่าคงที่ ยกตัวอย่างเช่นในโจทย์เมื่อกี้เรามีอินทิกรัลของ cos ของ x ยกกำลัง2บวก1คูณกับ 2x dx ถ้าเรามองออกว่าเราควรจะให้ gx เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก1และเรามองออกว่าเราควรจะให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่ง f prime เท่ากับ cos เราก็จะได้ว่าทางซ้ายมืออยู่ในรูปเดียวกับ f prime ของ gx คูณกับ g prime x เพราะฉะนั้นอินทิกรัลของมันก็จะเท่ากับ f ของ gx นั่นก็คือ sin ของ x ยกกำลัง2บวก1บวกด้วยค่าคงที่ ทางซ้ายมือคือสิ่งที่โจทย์ให้หรือว่าสิ่งที่เรามี ส่วนทางขวามือคือสิ่งที่เราต้องการหา แต่ปัญหาก็คือว่าในชีวิตจริงหรือในโจทย์คำถาม โจทย์ไม่ได้ใส่สีให้เรามา เราก็ต้องพยายามมองให้ออกว่าอะไรที่ควรจะเป็น gx อะไรที่ควรจะเป็น f prime x เพื่อช่วยในการจัดรูปและช่วยในการหาว่าอะไรควรจะเป็น gx เราจะใช้อีกตัวแปรหนึ่งเข้ามาช่วย สมมุติว่าเราแทนค่า u เท่ากับ gx เราจะเขียนบรรทัดบนได้ใหม่เป็น f prime u g prime x ก็คืออนุพันธ์ของ g ก็คืออนุพันธ์ของ u มันก็จะเท่ากับ f ของ gx ก็คือ f ของ u บวกด้วยค่าคงที่ ถึงตรงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้ว du dx ไม่ใช่การหาร แต่เป็นการหาอนุพันธ์ แต่ว่าเนื่องจากเหตุผลเบื้องหลังของมันมาจากกฎลูกโซ่ เราเลยสามารถที่จะเขียน du dx dx ว่า du ได้ ถ้าเราเขียนอย่างนั้นแล้ว เราจะสามารถเขียนทางซ้ายมือได้ใหม่เป็นอินทิกรัลของ f prime u du ซึ่ง f prime u ก็คือการ diff f เทียบกับ u อินทิกรัลของ f prime u du ก็คือฟังก์ชันอะไรที่ diff เทียบกับ u แล้วได้ f prime u ซึ่งก็ต้องเท่ากับ f ของ u นั่นเอง เทคนิคนี้เราเรียกมันว่าการแทนค่าหรือว่า substitution บางคนก็เรียกว่าการแทนค่าด้วย u หรือว่า u substitution ถ้าเราให้ u เท่ากับ gx ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ อินทิกรัลของ f ใหญ่ prime gx คูณกับ g prime x dx จะเท่ากับอินทิกรัลของ f prime u du ซึ่งเรารู้ว่าเราสามารถหาอินทิกรัลนี้ได้ทันที ถ้าเราเขียน f เล็กแทน f ใหญ่ prime เราก็จะได้ว่าอินทิกรัลของ f ของ gx คูณกับ g prime x dx จะเท่ากับอินทิกรัลของ fu du เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเรามาทดลองทำตัวอย่างเลยดีกว่า จงหาอินทิกรัลของ x ยกกำลัง3คูณกับ square root ของ x ยกกำลัง4บวก2 dx สังเกตว่า diff x ยกกำลัง4มันได้ 4x ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ u เท่ากับ x ยกกำลัง4บวก2เราก็จะได้ว่า du dx เท่ากับ 4x ยกกำลัง3ในการหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขต เรามักจะอนุโลมให้เขียนอนุพันธ์อยู่ในรูปค่าเชิงอนุพันธ์ได้ หรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ คิดเสมือนว่ามันเป็นการหารได้ เราก็เลยจะได้ว่า1ส่วน4 du เท่ากับ x ยกกำลัง3 dx สาเหตุที่ผมเขียนอย่างนี้เพราะว่าผมจะจัดรูปอินทิกรัลข้างบนให้อยู่ในรูป du ให้ได้ เราได้ว่าอินทิกรัลของ x ยกกำลัง3 square root x ยกกำลัง4บวก2 dx มันเป็นการคูณอยู่ เพราะฉะนั้นผมย้าย x กำลัง3ไปข้างหลังได้ เลยได้ว่าเท่ากับอินทิกรัลของ square root x ยกกำลัง4บวก2คูณกับ x ยกกำลัง3 dx เมื่อกี้เรารู้ว่า x ยกกำลัง3 dx เท่ากับ1ส่วน4 du เลยแทนค่าเข้าไป ส่วน x ยกกำลัง4บวก2เท่ากับ u ก็เลยได้ว่าเท่ากับอินทิกรัลของ square root u คูณกับ1ส่วน4 du เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราดึง1ส่วน4ออกมาได้ square root u เท่ากับ u ยกกำลัง1ส่วน2อินทิกรัลของ u ยกกำลัง1ส่วน2ได้ u ยกกำลัง1ส่วน2บวก1ก็คือ3ส่วน2หารด้วย3ส่วน2เลยได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน4คูณกับ u ยกกำลังเศษ3ส่วน2หารด้วย3ส่วน2บวก4จัดรูปนิดหนึ่งได้เป็นเศษ1ส่วน6คูณกับ u ยกกำลังเศษ3ส่วน2บวก4แต่ว่าคำถามของเราอยู่ในรูป x คำตอบก็ต้องอยู่ในรูป x เราให้ u เท่ากับ x ยกกำลัง4บวก2เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้คำตอบในรูป u แล้วเราก็แทนค่า x กลับเข้าไป ก็ได้เป็นเศษ1ส่วน6คูณกับ x ยกกำลัง4บวก2ทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน2บวกด้วยค่าคงที่ เมื่อได้คำตอบแล้วอย่าลืมตรวจคำตอบกันด้วยนะครับ เราสามารถตรวจคำตอบของตัวเองได้ง่าย ๆ ด้วยการ diff คำตอบของเรา เมื่อเรา diff คำตอบของเราต้องได้ตัวที่อยู่ในเครื่องหมายอินทิกรัลกลับคืนมา งั้นมาดูตัวอย่างต่อไปกันครับ จงหาอินทิกรัลของ e ยกกำลัง sin x คูณกับ cos x dx ตรงนี้ลอง pause แล้วก็คิดด้วยตัวเองดูก่อนว่าเราให้อะไรเป็น u ดี ในข้อนี้สังเกตว่า diff sin เท่ากับ cos เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ u เท่ากับ sin x เราจะได้ว่า du dx เท่ากับ cos x เขียนในรูปค่าเชิงอนุพันธ์ได้ว่า du เท่ากับ cos x dx เราเขียนอย่างนี้เพื่อที่ว่าเราจะสามารถนำไปคำนวณต่อได้ง่าย เราเลยได้ว่า อินทิกรัลของ e ยกกำลัง sin x cos x dx cos x dx เท่ากับ du ส่วน e ยกกำลัง sin x ก็จะเท่ากับ e ยกกำลัง u อินทิเกรต e ยกกำลัง u du ก็คือหาฟังก์ชันอะไรในรูปของ u ที่ diff แล้วได้ e ยกกำลัง u diff e ยกกำลัง u ได้ e ยกกำลัง u เพราะฉะนั้นเราเลยได้ว่าอินทิกรัลของ e ยกกำลัง u du เท่ากับ e ยกกำลัง u บวก4คำถามของเราอยู่ในรูปของ x คำตอบของเราต้องเป็นฟังก์ชันของ x เราเลยแทนค่า u เท่ากับ sin x กลับเข้าไป ได้เป็น e ยกกำลัง sin x บวก4อย่าลืมตรวจคำตอบเราสามารถเช็คได้ว่า diff e ยกกำลัง sin x จะได้ e ยกกำลัง sin x คูณกับ cos x มีสัญลักษณ์ในการเขียนอีกวิธีหนึ่ง ในบางครั้งเราก็ขี้เกียจเขียนว่าให้ u เท่ากับ sin x เราก็เลยเขียน d sin x แทนที่จะใช้ du ไปเลย ในที่นี้เราอาจจะเขียนได้ว่า อินทิกรัลของ e ยกกำลัง sin x cos x dx เท่ากับอินทิกรัลของ e ยกกำลัง sin x d sin x มอง sin x เป็นก้อนก้อนหนึ่ง ก็เลยจะได้ว่าเป็น e ยกกำลัง sin x บวกค่าคงที่ สามารถเขียนได้ทั้งสองแบบนะครับ แบบด้านล่างก็จะกระชับกว่านิดนึง แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบด้านบนเขียนให้ชัดเจนไปเลยว่าให้ u เท่ากับอะไร du เท่ากับอะไร จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการคำนวณ เอาละครับ ไปดูข้อต่อไปกัน จงหาอินทิกรัลของ 2x ลบ7ทั้งหมดยกกำลัง 1000 dx เหมือนเดิมครับ ลอง pause แล้วก็คิดด้วยตัวเองดูก่อนว่าเราให้ u เท่ากับเท่าไหร่ดี ในข้อนี้จะสังเกตว่ามันไม่มีอะไรที่เหมือนจะเป็นอนุพันธ์ของ u คูณกับ dx อยู่เลย แล้วเราจะให้อะไรเป็น u ดีล่ะ แต่ถ้าเราให้ u เท่ากับ 2x ลบ7เราจะได้ว่า du dx เท่ากับ 2 หรือว่า du เท่ากับ 2 dx เพราะว่า du เท่ากับ 2 dx เลยได้ว่า dx เท่ากับเศษ1ส่วน2 du เราก็เลยได้ว่าอินทิกรัลของ 2x ลบ7ทั้งหมดยกกำลัง 1000 dx เท่ากับอินทิกรัลของ u ยกกำลัง 1000 คูณกับเศษ1ส่วน2 du ปฏิยานุพันธ์ของ u ยกกำลัง 1000 ได้เป็น u ยกกำลัง 1001 หารด้วย 1001 เลยได้คำตอบเป็น1ส่วน2คูณกับ u ยกกำลัง 1001 หารด้วย 1001 บวกด้วยค่าคงที่ คำถามของเราอยู่ในรูปของ x คำตอบของเราต้องอยู่ในรูปของ x แทนค่า u เท่ากับ 2x ลบ7ลงไปจะได้คำตอบเป็น 2x ลบ7ทั้งหมดยกกำลัง 1001 หารด้วย 2002 บวกด้วยค่าคงที่ สังเกตในข้อนี้ว่าถ้าเราเห็นฟังก์ชันเชิงเส้น 2x ลบ7หรือว่าในรูปทั่วไป ax บวก b เมื่อเรา diff แล้วจะเหลือเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้การแทนค่าด้วย u เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนั้นได้เสมอ ถ้าเรามีอินทิกรัลของ f ของ ax บวก b dx แล้วเราใช้การแทนค่า u เท่ากับ ax บวก b เราจะได้ว่า du เท่ากับ a dx หรือว่า dx เท่ากับเศษ1ส่วน a du เมื่อแทนค่าแล้วก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน a คูณกับอินทิกรัลของ fu du สามารถลดรูปให้ฟังก์ชันเชิงเส้นนั้นหายไปได้เสมอ มาลองทำกันดูดีกว่า จงหาอินทิกรัลของ1ส่วน 5x บวก9 dx ลอง pause แล้วก็คิดด้วยตัวเองดูก่อน เราเห็นว่าเป็น 1 หารด้วยฟังก์ชันเชิงเส้น เราเลยให้ u เท่ากับ 5x บวก9 du จะเท่ากับ 5dx หรือว่า dx เท่ากับเศษ1ส่วน5 du เขียนได้ใหม่เป็นเศษ1ส่วน5อินทิเกรต1ส่วน u du ปฏิยานุพันธ์ของ 1 ส่วน u คือ log ของ absolute u เราเลยได้เป็นเศษ1ส่วน5คูณกับ log absolute u บวกด้วยค่าคงที่คำถามของเราอยู่ในรูปของ x คำตอบของเราต้องอยู่ในรูปของ x ได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน5 log ของ 5x บวก9บวกด้วยค่าคงที่ เราอาจจะเปลี่ยนสูตรการอินทิเกรตที่เราเคยมีอยู่ ให้อยู่ในรูปของ u แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ สังเกตในสูตรของอินทิกรัลของฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ มีอินทิกรัลของ cos อินทิกรัลของ sin แต่สังเกตว่าไม่มีสูตรของอินทิกรัลของ tan เลย ทั้งนี้เพราะว่า tan ไม่ได้เป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันพื้นฐาน แต่พอเรารู้จักการแทนค่า เราสามารถหาอินทิกรัลของ tan x dx ได้แล้ว ลองคิดดูว่า tan x เนี่ยเท่ากับ sin ส่วน cos เราเลยเขียนอันนี้ได้เป็นอินทิกรัลของ sin x ส่วน cos x dx เรารู้ว่า diff cos ได้ลบ sin เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ u เท่ากับ cos x เราจะได้ว่า du เท่ากับลบ sin x dx เพราะฉะนั้นอินทิกรัลของ sin x ส่วน cos x dx จะเท่ากับลบของอินทิกรัลของ 1 ส่วน u du อินทิกรัลของ 1 ส่วน u ได้ log ของ absolute u เลยได้เป็นลบของ log ของ absolute u บวกด้วยค่าคงที่ แทนค่า u เท่ากับ cos x ลงไปได้เป็นลบของ log ของ absolute ของ cos x บวกด้วยค่าคงที่ เราสามารถใช้เทคนิคคล้ายๆกันในการหาอินทิกรัลของ sec x dx ได้ แต่อันนี้จะมี trick ที่แตกต่างนิดหนึ่ง ถ้าเราคูณด้วย sec x บวก tan x ทั้งข้างบนและข้างล่าง เราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรของฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นเราเลยได้ว่าอินทิกรัลของ sec x dx เท่ากับอินทิกรัลของ sec x คูณกับในวงเล็บ sec x บวก tan x หารด้วย sec x บวก tan x dx แล้วเราให้ u เป็น sec x บวก tan x แล้วผมฝากเรามาคิดเล่นๆเป็นการบ้านดูว่าอินทิกรัลของ sec x dx เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะใช้การแทนค่าเข้ามาช่วยในการหาอินทิกรัลจำกัดเขตได้ยังไง การหาอินทิกรัลจำกัดเขตสามารถทำได้โดยการหาอินทิกรัลไม่จำกัดเขต แล้วนำมาแทนค่าแล้วเอามาลบกัน เพราะฉะนั้นเทคนิคการแทนค่าในส่วนของตัวถูกอินทิเกรตไม่ได้ทำอะไรแตกต่างจากเดิมเลย แต่ว่าพอเป็นอินทิกรัลจำกัดเขต เราต้องระมัดระวังเรื่องขอบเขตของอินทิกรัลด้วย ถ้าในโจทย์ของเรามีอินทิกรัลจาก x เท่ากับ a ไปจนถึง x เท่ากับ b เมื่อเราแทนค่า u เป็นฟังก์ชันของ x แล้ว แล้วเขียนอินทิกรัลของเราอยู่ในรูปของ du เราต้องเปลี่ยนขอบเขตให้อยู่ในรูปของ u ด้วย นั่นก็คือขอบเขตจะวิ่งจากค่าของ u เมื่อ x เท่ากับ a ไปจนถึงค่าของ u เมื่อ x เท่ากับ b นั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่า จงหาอินทิกรัลจำกัดเขตของ x ยกกำลังสองทั้งหมดหารด้วย 4x ยกกำลัง3บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง dx เมื่อ x วิ่งจาก 0 ไปจนถึง 1 ลอง pause แล้วก็คิดดูว่าเราให้ u เท่ากับเท่าไหร่ดี ในข้อนี้เราอาจจะนึกได้ว่า diff x ยกกำลัง3ได้ 3x ยกกำลัง2เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ u ที่มันเกี่ยวข้องกับ x ยกกำลัง3เมื่อ diff แล้วมันจะมี x ยกกำลัง2โผล่มา งั้นเราให้ u เท่ากับ 4x ยกกำลัง3บวก1ไปเลย เมื่อ diff แล้วเราจะได้ว่าได้ du เท่ากับ 12x ยกกำลัง2 dx เพราะฉะนั้นเราได้ว่าอินทิกรัลของเราเท่ากับเศษ1ส่วน12 คูณกับอินทิกรัลของ 1 ส่วน u ยกกำลัง2 du ขอบเขตที่เรามีอยู่มันเป็นขอบเขตของ x เพราะฉะนั้นขอบเขตนี้คือตั้งแต่ x เท่ากับ 0 ไปจนถึง x เท่ากับ 1 เมื่อ x เท่ากับ 0 u เท่ากับ4คูณ0ยกกำลัง3บวก1 u เลยเท่ากับ 1 และเมื่อ x เท่ากับ 1 u เท่ากับ4คูณ1ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นเราเลยเขียนอินทิกรัลนี้ในรูปขอบเขตของ u ได้ว่าเศษ1ส่วน12อินทิกรัลตั้งแต่ 1 ถึง 5 ของ 1 ส่วน u ยกกำลัง2 du อินทิกรัลจำกัดเขตของ 1 ส่วน u ยกกำลัง2 du ตั้งแต่ 1 ถึง 5 เป็นลบ 1 ส่วน u ขีดยาวๆตั้งแต่ 1 ถึง 5 หมายความว่าเรานำมาแทนค่าด้วย 5 แล้วลบด้วยการแทนค่าด้วย 1 เมื่อหาคำตอบออกมาได้เป็น1ส่วน15 ลองมาดูข้อถัดไปกันครับ จงหาอินทิกรัลตั้งแต่ 1 ถึง e ของ log x ส่วน x dx เหมือนเดิมครับ ลอง pause แล้วก็คิดดูว่าเราให้ u เท่ากับเท่าไหร่ดี ในข้อนี้เราอาจจะต้องนึกว่า diff log ได้ 1 ส่วน x เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ u เท่ากับ log x du มันจะเท่ากับเศษ1ส่วน x dx พอดี เราเลยได้ว่า integral ตั้งแต่ 1 ถึง e ของ log x ส่วน x dx เท่ากับ integral ตั้งแต่ x เท่ากับ 1 ถึง x เท่ากับ e ของ u du งั้นเรามาจัดการกับขอบเขตกันก่อน เมื่อ x เท่ากับ 1 u เท่ากับ log 1 log 1 เท่ากับ 0 เลยได้ว่า u เท่ากับ 0 เมื่อ x เท่ากับ e u เท่ากับ log e log e เท่ากับ 1 เขียนขอบเขตใหม่ได้เป็น integral ของ u du ตั้งแต่ 0 ถึง 1 จากทฤษฎีบทมูลฐานของแคลคูลัสเราได้ว่าอันนี้เท่ากับ u ยกกำลัง2ส่วน2ตั้งแต่ 0 ถึง 1 หมายความว่าแทนค่าด้วย 1 แล้วก็ลบแทนค่าด้วย 0 เท่ากับเศษ1ส่วน2ลบ 0 เท่ากับเศษ1ส่วน2ใน EP นี้เราก็ได้พูดกันถึงเทคนิคการอินทิเกรตที่ชื่อว่าการแทนค่า จากตัวอย่างที่ทำกันมาก็คงเห็นแล้วว่าความยากของโจทย์เหล่านี้คือว่าเราจะเลือก u เท่ากับเท่าไหร่ดี ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรว่าเราต้องเลือก u เท่ากับเท่าไหร่ แล้วในข้อข้อหนึ่งก็ไม่ได้มีวิธีการเลือก u เพียงแบบเดียว เพราะฉะนั้นคงไม่มีทางที่ผมจะสามารถยกตัวอย่างของทุกรูปแบบของการแทนค่ามาในคลิปนี้ เราต้องใช้การสังเกต ใช้การลองผิดลองถูก แล้วก็ใช้การฝึกทำแบบฝึกหัดจนเข้าใจและชำนาญ เพื่อที่จะสามารถหาค่า u ที่เหมาะสมได้ แต่จากตัวอย่างที่ผ่านๆมาเราอาจจะเห็นว่าสำหรับฟังก์ชันที่มีหน้าตาบางประเภท มันมีวิธีการแทนค่า u ที่น่าจะหาคำตอบได้อยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนิดหนึ่ง ถ้าเรามีฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f ของ ax บวก b เรารู้ว่าถ้าเราให้ u เท่ากับ ax บวก b du จะเท่ากับ adx แล้วเราจะสามารถจัดรูปได้ว่า dx เท่ากับเศษ1ส่วน a du เราจะสามารถหาคำตอบได้เสมอ ถ้าเราเจอฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันของ x ยกกำลัง n แล้วมี x ยกกำลัง n ลบ1อยู่ข้างนอก มีเลขยกกำลังน้อยลง 1 อัน เรารู้ทันทีว่าถ้าเราให้ u เท่ากับ x ยกกำลัง n เมื่อ diff u แล้ว เลขชี้กำลังจะลดลง 1 เพราะฉะนั้นเราน่าจะหาคำตอบต่อได้ ถ้าเราเจอตัวถูกอินทิเกรตที่เป็นฟังก์ชันของ sin x คูณกับ cos x ที่อยู่ข้างนอก ถ้าเราให้ u เท่ากับ sin x diff u จะเท่ากับ cos x dx หรือถ้าเราเจอตัวถูกอินทิเกรตอยู่ในรูปของฟังก์ชันของ e ยกกำลัง x คูณกับ e ยกกำลัง x ที่อยู่ข้างนอก เราก็น่าจะให้ u เท่ากับ e ยกกำลัง x เพราะว่า diff e ยกกำลัง x ได้ e ยกกำลัง x หรือถ้าเราเจออินทิเกรตของฟังก์ชันของ log x แล้วมีเศษ1ส่วน x ตกอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง ถ้าเราให้ u เท่ากับ log x du จะเท่ากับเศษ1ส่วน x dx เปลี่ยน1ส่วน x dx ข้างนอกให้กลายเป็น du ได้ ผมไม่อยากให้ท่องจำอันนี้เหมือนเป็นสูตรตายตัวนะครับ แต่อยากให้มองว่ามันเป็นแนวทางเริ่มต้นสำหรับการฝึกในการมองว่าเราควรจะแทนค่า u เท่ากับเท่าไหร่ดี สิ่งสำคัญก็คือการฝึกทำแบบฝึกหัดจนเกิดความคุ้นเคย ความชำนาญ แล้วก็ความเข้าใจ ขอให้ทุกคนสนุกกับการหาอินทิกรัลนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ